สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนครูแขกนะคะ วันนี้ยังอยู่ในหน่วยของสัตว์เลี้ยงน่ารักนะคะเด็กๆ วันนี้ครูแขกจะมาพูดในเรื่องของสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำนะคะ เราไปฟังพร้อมๆกันเลยค่ะเด็กๆ สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำเป็นสัตว์มีกระดูกสันหลัง อาศัยอยู่ได้ทั้งในน้ำและบนบก มีลักษณะเฉพาะคือ ผิวหนังมีต่อมเมือกทำให้ผิวหนังชุ่มชื้นตลอดเวลา ผิวหนังเปียกลื่นอยู่เสมอ ไม่มีเกล็ด ตัวไม่แห้ง หรือไม่มีขน สัตว์พวกนี้จะหายใจด้วยเหงือก ปอด ผิวหนัง หรือผิวในปากในคอ มาทำความรู้จักกับสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำกันค่ะ กบ เขียด อึ่งอ่าง เจ้าเต่า เจ้าจระเข้ สัตว์ตัวนี้เด็กๆอาจจะไม่ค่อยรู้จัก เรียกว่าปลาปอด ก็รู้จักกันไปแล้วนะคะสำหรับสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำมีอะไรบ้าง คงพอทราบกันแล้ว ค่ะนี่ก็เป็นบางส่วนที่ครูแขกนำมาให้เด็กๆได้เรียนรู้ในสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำกันนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับคณิตศาสตร์อีกหนึ่งอย่างนะคะเด็กๆ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนเกี่ยวกับคณิตศาสตร์กันเลยค่ะ ค่ะท้ายคลิปวันนี้นะคะ เราก็จะมาเล่นเกมกันครูแขกจะมาสอนวิธีการบวกเลขนะคะเด็กๆ พร้อมกันหรือยังคะ เราไปเล่นเกมคณิตศาสตร์แสนสนุกกันค่ะ เอาละค่ะ วันนี้จะมาพูดถึงการบวกนะคะเด็กๆมองที่สัญลักษณ์นะคะ นี่คือสัญลักษณ์บวก การบวกก็คือการนำจำนวน2จำนวน หรือมากกว่ามารวมกัน เช่น 1 บวก 2 เครื่องหมายบวกก็คือการเอามารวมกันนั่นเองค่ะเด็กๆ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราลองไปดูกันนะคะ อย่างเช่นกองแรกนะคะเด็กๆมีแครอทอยู่2อันนะคะ แล้วอีกกองมีแครอทอยู่1อัน เราจะใช้สัญลักษณ์เครื่องหมายบวกแทนการรวม เราจะมานับรวมกันนะคะเด็กๆ แครอทกองที่1 2 อัน 1 2 และมาบวกอีก1อัน เป็นเท่าไหร่คะเด็กๆ 1 2 3เท่ากับ3ก็เท่ากับ3นั่นเองนะคะเด็กๆต่อไปมาดูแอปเปิลค่ะ แอปเปิลกองที่1มีอยู่2ลูก แอปเปิลกองที่2นะคะเด็กๆ มีอยู่3ลูก เราใช้เครื่องหมายบวกเข้ามารวมกัน ได้เท่าไหร่คะเด็กๆ นับรวมกันเลยค่ะ 1 2 3 4 5 ใช่แล้วค่ะ แอปเปิล2กองรวมกันได้5นั่นเอง ค่ะเป็นไงกันบ้างคะสำหรับคณิตวันนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ และงานวันนี้ที่อยากจะฝากคือ ให้เด็กๆวาดสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำที่เด็กๆรู้จักมา1ชนิดนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะเด็กๆ